ยูเวนตุสเอาจริงดิวสลับขั้วซานโชแลกดักลาสลุยกองหน้าแมนยูเอาไงดีหลังเยอเคเลสไปปืนใหญ่ เรื่องราวทั้งหมดครับจะเป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวของการปล่อยตัวออกของหนึ่งนักเตะที่ดูจะคืบหน้าที่สุดในตอนนี้อย่างเจดอนซานโชครับที่ล่าสุดตามรายงานจากคอริเอโลเดโลสปอร์ตสื่อจากอิตาลีครับระบุว่าดีลของซานโชกับยูเวนตุสเนี่ยกำลังเข้าใกล้ขึ้นมากๆจากที่ก่อนหน้านี้ยูเวนตุสครับต้องการเซ็นสัญญากับซานโชแบบถาวรแต่ไม่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยระดับปีละ10ล้านยูโรโดยที่มีการตกลงเบื้องต้นระหว่าง2สโมสรเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาดหรือว่าดีลแลกตัวก็สามารถเป็นไปได้ทั้งหมด โดยที่ในเรื่องของการดีลส่วนตัวกับซานโชครับนักเตะเรียกร้องค่าเหนื่อยล่าสุดตามรายงานแจ้งว่าอยู่ที่ประมาณ8ล้านยูโรต่อปีขณะที่ยูเวนตุสครับพร้อมจ่ายแค่ราวๆ 6-7 ล้านยูโรเท่านั้นแบบสุทธิ แต่ยังไงก็ตามทั้งสองฝ่ายนั้นก็ยังมองในแง่ดีครับและคาดว่าดีลนี้เนี่ยจะสามารถลุล่วงไปได้โดยซานโชเองครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ลงเล่นให้กับยูเวนตุส โดยสื่อระบุว่าสโมสรจากอิตาลีครับพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยสูงสุดของนักเตะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นสำหรับนักเตะคนนี้ครับก็ต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะสามารถลงเอยกันได้หรือเปล่า ขณะที่สถานการณ์ของ2สโมสรครับคาดกันว่ายูไนเต็ดเนี่ยอาจจะพร้อมปล่อยซานโชให้กับยูเวนตุสในราคาที่ประมาณ 21.5 ล้านปอนด์หรือว่า 25 ล้านยูโรครับบวกกับโบนัส และก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับการแลกตัวโดยจะใช้ดักลาสลุยกองกลางชาวบราซิลครับเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ ขณะที่อีกรายงานหนึ่งจากดีนโจนครับผ่านทางทีเบิลฟุตบอลบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าหากยูเว่ตกลงกับซานโชได้ราคาที่พวกเขาคาดหวังจะต่อรองอาจจะเหลือแค่ประมาณ 15-20 ล้านปอนด์ครับบวกกับที่รายงานของคาริเอโลเดโลสปอร์ตบอกอีกว่ายูเวนตุสเนี่ยก็พร้อมจ่ายราคานี้ครับแต่ก็มีเงื่อนไขเป็นการจ่ายเป็นงวดไม่ใช่การจ่ายเงินก้อนเดียว ทั้งแหล่งข่าวครับยังเสริมว่าสำหรับสถานการณ์อีกหน้าหนึ่งหากเกิดการสลับตัวขึ้นเนี่ยอโมริมครับก็ชื่นชอบดักลาสลุยมากๆและดูแล้วอาจจะทำให้เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าการผ่อนจ่ายของยูเว่ครับเพราะว่าทีมเนี่ยไม่จำเป็นต้องหากองกลางคนใหม่มาเพิ่มจากทีมอื่นที่มีโอกาสโดนโขกค่าตัวสูงขึ้นกว่านี้ แม้ว่าอย่างที่เรารู้กันว่ายูไนเต็ดเนี่ยให้ความสำคัญกับการเสริมเกมรุกในตลาดซัมเมอร์นี้มากกว่าแดนกลางแต่การที่คริสเตียนอีริกเซนย้ายออกและคาเซมิโร่ครับก็เริ่มจะเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพทำให้ทีมครับจะต้องพิจารณาดีลนี้อย่างจริงจังมากขึ้น ทั้งยังมีข่าวแว่วๆด้วยครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยจริงๆแล้วได้เจรจากับนักเตะไปแล้วในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เนื่องจากว่านักเตะครับก็อยู่ในความสนใจของทีมมาก่อนแต่ก็เชื่อกันว่าจะเป็นเพียงแค่การพูดคุยถึงรายละเอียดต่างๆหรือเป็นแค่เพียงการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้นเองครับ พร้อมกับที่ TRB ฟุตบอลก็รายงานครับเกี่ยวกับสถานการณ์การแลกตัวของดักลาสลุยไว้ด้วยโดยที่บอกว่าลุยเนี่ยต้องการกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกถ้าหากว่าการแลกตัวเกิดขึ้นเขาก็ยินดีที่จะย้ายครับ แต่ว่าแมนยูไนเต็ดครับไม่ใช่ทีมเดียวที่สนใจนักเตะอยู่นะตอนนี้ เนื่องจากว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ถูกโยงเกี่ยวกับดีลการแลกตัวของยูเวนตุส เนื่องจากว่ายูเวนตุสครับสนใจในตัวของอีฟบิซูมาอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งอาจจะกลายเป็นหนึ่งดีลครับที่เป็นการแลกตำแหน่งต่อตำแหน่ง ช้างยังมีความสนใจจากทางเอเวอร์ตันและก็ฟูลแลมอยู่ด้วย ซึ่งดีลของซานโชครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าทางยูเว่เนี่ยคาดว่าจะมีการเข้ามาพูดคุยติดต่อกันโดยตรงครับในสัปดาห์นี้ เพื่อจะพยายามบรรลุข้อตกลงนักเตะให้ได้โดยเร็วที่สุด ขณะที่อีกหนึ่งข่าวหนึ่งเนี่ยคือดีลของกองหน้าครับ อย่างที่รู้กันว่าเมื่อวานมีรายงานจากทั้งโรมาโน่และก็ออนสตีนบอกตรงกันว่าดีลของเยอเคเลสครับกับอาร์เซนอลมีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก และคาดว่านักเตะครับจะยืนยันแล้วว่าเขาอยากย้ายไปอาร์เซนอลทั้งยูไนเต็ดเองครับก็รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเลือกย้ายไปอยู่ลอนดอนเหนือแน่ๆ ซึ่งหมายความว่าปีศาจแดงครับต้องกลับมาเริ่มแผนใหม่ในการตามหากองหน้าตัวเป้า ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลครับก็มีความลังเลระหว่างเยอเคเลสกับเบนจามินเซสโกโดยหลายฝ่ายเชื่อว่าเซสโก้ครับเหมาะสมกับสไตล์ของมิเกลอาร์เตต้ามากกว่า ดังนั้นเมื่อปัจจุบันครับสถานการณ์ของเยเคเลสคือการใกล้ย้ายไปปืนใหญ่ทำให้ยูไนเต็ดเองครับก็มีโอกาสในการหันไปล่าตัวเซสโก้แทนเหมือนกัน แต่สำหรับดีลของเซสโก้ยังค่อนข้างจะยากครับทั้งการคุยกับนักเตะให้อยากย้ายมาและคุยกับไลซิก เนื่องจากว่าที่อาร์เซนอลครับถอนตัวจากดีลของเซสโก้ไป ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาครับไม่สามารถตกลงค่าตัวกับไลซิกได้ ที่ถูกตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 72 ล้านปอนด์ และนั่นเองครับก็ทำให้มีข่าวส่งผลต่อยูไนเต็ดที่ตอนนี้มีรายงานบอกว่าทางยูไนเต็ดครับสนใจกองหน้าที่ราคาถูกกว่า โดยการเตรียมเดินหน้าเจรจากับโดมินิก คาลเวิร์ตเลวิน หลังจากเจ้าตัวจะหมดสัญญากับเอเวอร์ตัน โดยระบุว่าทางสโมสรครับได้มีการติดต่อเบื้องต้นไปแล้ว แต่ก็ไม่ใช่รายงานจากสื่อเจ้าใหญ่ๆนะครับ โดยที่บอกไว้ว่ายูไนเต็ดครับกำลังพิจารณาสัญญามูลค่าสูงให้กับคาลเวิร์ตเลวิน ซึ่งจะรวมกับโบนัสตามจำนวนนัดที่ลงเล่น เพราะเขาครับมีประวัติบาดเจ็บเรื้อรังตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม้จะเป็นการเซ็นฟรีแต่ว่ารายงานระบุว่าคาลเวิร์ตเลวินครับจะไม่ได้เข้ามาเป็นกองหน้าตัวหลักให้กับทีม แต่ก็จะเป็นเพียงตัวเลือกอันดับ 3 หรือ 4 ในแผนของรูเบน อโมริมเท่านั้น ซึ่งอาจจะเป็นบทบาทที่เหมาะกับเจ้าตัวครับที่ไม่ต้องรับแรงกดดันมาก และยังสามารถช่วยเพิ่มมิติให้กับเกมรุกของยูไนเต็ด พร้อมกับที่เบนจาคอบครับนักข่าวสายตลาดที่ถือว่าฮอตมากๆในซีซั่นนี้ ระบุว่าค่าจ้างของคาลเวิร์ตเลวินครับยังคงสูงเกินไปสำหรับบทบาทสำรอง โดยเปิดเผยว่าปัญหาสำคัญของดีลนี้คือค่าเหนื่อยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ดหรือแม้แต่เชลซีเมื่อปีก่อน ทุกทีมล้วนจะกังวลเรื่องนี้ทั้งหมด เขายังบอกว่าดีลนี้ครับจะเป็นไปได้มากขึ้นจะหากนักเตะยอมลดค่าจ้างลงเยอะมากๆ และเจคอบก็ไม่คิดว่าแมนยูครับจะเอาจริงกับดีลนี้สักเท่าไหร่ถ้าหากนักเตะยังค่าเหนื่อยสูงอยู่แบบนี้ แต่ว่ายังไงก็ตามนักข่าวอย่างแกรมไบลี่ครับยืนยันว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของคาลเวิร์ตเลวินจริงๆ โดยตอนนี้นิวคาสเซิลครับถือว่าเป็นทีมที่เดินหน้าเจรจากับนักเตะมากกว่าทุกทีม ขณะที่ความสนใจจากทีมใน MSL และก็ซาอุก็มีอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งด้วยสถานการณ์กองหน้ายังคงไม่ชัดเจนแบบนี้ครับก็มีอีกข่าวหนึ่งจากฟากฝั่งของออนสตีนที่รายงานว่าปีศาจแดงเนี่ยได้มีการสอบถามเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวออยลี่วัตกินแล้วเหมือนกันครับ โดยที่ออนสตีนเนี่ยกล่าวในช่อง YouTube ของ Athletic ว่าออยลี่วัตกินนะตอนนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายครับที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของแมนยูไนเต็ดตามที่เพื่อนร่วมงานของเขาอย่างลอรี่วิทเวลรายงานไว้ซึ่งเขาเองก็ไม่แปลกใจครับถ้าหากวัตกินจะอยู่ในลิสต์รายชื่อของทีมท็อปอื่นๆด้วยเขาเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมและเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมาก ยูไนเต็ดอาจจะได้สอบถามฝั่งตัวแทนของนักเตะไปแล้วด้วยซ้ำแม้จะยังไม่มีความแน่นอนว่าติดต่อสโมสรไปแล้วหรือยังแต่จากที่ออนสตีนครับได้คุยกับฝั่งแอสตันวิลล่าพวกเขายืนยันชัดเจนว่าไม่อยากขายวัตกินและยังอยากให้เขาเป็นดาวยิงของทีมต่อไป ซึ่งจากรายงานนี้ครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับอีกรายงานหนึ่งก่อนหน้าที่มีรายงานว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะยอมขายวัตกินครับก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวที่ราวๆ60 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงพูดได้แค่คำเดิมๆครับว่าเราคงต้องมารอดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมสำหรับกองหน้าของทีมเราในซีซั่นใหม่ซีซั่นนี้ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับการปล่อยซานโชออกแล้วแลกลุยมาแทนถ้าได้มาจริงๆเนี่ยคิดว่าน่าสนใจไหมรวมถึงดีลกองหน้าที่มีข่าวหนักๆคือคาเวิร์ดเลวินส่วนอีกคนตอนนี้ก็คือวัตกินลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้และฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวให้ฟังกันทุกวัน คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันครับ